สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูอยู่ที่งานประจำปี วัดไร่ขิงค่ะ วันนี้ยังไม่ถึงวันงานจริงๆนะคะ คนยังเยอะขนาดนี้ เพราะของกินร้านดังมารวมอยู่ที่นี่หมดแล้วค่ะ เริ่มจากของโปรดแม่มียำหอยนางรม และนี่ร้านน้ำส้ม ร้านประจำที่หนูไปซื้อทุกปี อร่อยมากๆจริงๆนะคะ ขนมต้มเจ้าดัง ที่แถวยาวเหยียด ดอกไม้ต้มใบย่านาง อ่อนๆเลยค่ะ มามีชอบมาก แคบหมูของโปรดหนูกับเบบีค่ะ ต้องซื้อทุกปีเลยค่ะ
น้องบีชอบกินเต็มหมูจ้ะ
หอยจ้อเจ้าดังก็มานะคะ ร้านนี้ต้องรับบัตรคิวด้วยค่ะ ร้านนี้หนูเพิ่งเห็นปีแรก ร้านนมข้าวโพดไร่นายก้อง
เอาเต้าปุ้นมาทำไอติม มันอร่อยมาก ว้าว
มีร้านของกินอีกเยอะแยะเลยค่ะ มาถึงร้านนี้ ร้านชาชีสแม่ปุ๋ย แม่มีไม่เคยพลาด แม่มีบอกว่าอร่อยชุดๆ มาถึงร้านแมลงทอดของหนู ขอแวะซื้อหน่อยนิดนึงนะคะ ร้านของกินเยอะมาก กินไม่หมดจริงๆค่ะ นี่ร้านยังเปิดไม่ครบนะคะ งานวัดไร่ขิงจริงๆ เริ่มตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบหก เมษายน แต่มีของขายตั้งแต่วันนี้แล้วนะคะ แค่นี้ก็เลือกกินไม่ถูกแล้วค่ะ
ไปต่อนะจ๊ะ
บ๊ายบายจ้า